ผู้ใดนี่คือหล่อแท้วะ ผู้บ่าวมึงติ
โอ้ยหลายโพดผู้บ่าวข่อย พี่ข่อยสิเปิดให้เจ้าเบิ่ง นี่กะแม่นนี่ นี่กะแม่น อันนี้อีก
ตอนนี้มึงแชทกับไผนี่
นี่เด้พี่เอกพี่เอกหล่อเด้เห็นบ่
เอ้ย อ่านให้ฟังแหน่นะ อยากฟังเว้ย
บอกว่าคึดฮอดเฮาผู้เด้ ข่อยก็เลยถามว่าเป็นหยังจังคึดฮอด
เขาตอบว่าจั่งใดบัดนี้มุ้ย
ก็เป็นห่วงกะฮักเนาะเขาว่า
ป๊าด คารมคือขาดแท้วะ
หวยธรรมดาบ่ ตอนนี้ข่อยกำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับพี่เอกนี่
สิเฮ็ดหยังล่ะมุ้ย
สิบอกว่าเป็นห่วงดีบ่ฮึ
จั่งซั้นแหล้ว แนวเขาคิดฮอดเฮาเนาะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งกำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบใดดีนอ
เป็นหยังล่ะ
ระหว่างคิดถึง บอกฮัก เป็นห่วง หรือสิแคปหน้าจอส่งไปให้เมียมันเบิ่งบ่ฮึ
เออ เขาคิดฮอดเนาะ
เอาหยังล่ะป๋า
ว่าอยากได้กางเกงยีนไปให้หลานสาวจักโตนี่นะ
สิซื้อให้หลานนั่นผู้น้อยผู้ใหญ่ส่ำใดล่ะ
ห้วยเบิ่งเบิ่งกะซ้ำโตนี่เด้สูงกะซ้ำกันหุ่นซ้ำกันนี่ล่ะน่าสิใส่กันได้นะอยากได้แบบโตใส่อยู่นี่แล้ว
เอากางเกงมือสองกะสิเอาบ่เดี๋ยวนี้ป๋า
มามาถอดให้ซะ
โอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะถอดให้บ่ได้ดอก
ถอดบ่ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวป๋าถอดเองมา
ว้า โอ้ยเนาะเอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ป๋าคันสิถอดเอาเองนั่น1,000เด้เอาอยู่บ่
1,000กับ1,000มามักแล้วตัวนี้
เอาอีหลีบ่
ตกลงโอเค
กางเกงเก่าโตละพันหมาละมือนี่เงินมาเงินมา
ว้ายเงินจังได้ยังบ่ได้กางเกงอยู่
เอาถอดเอาเลยสั่น
ปาดมาขาวคักแต่ละนี่ตรงไหนกระโดเลมอนพุ่นนะ
เอาคือบ่ดึงลงให้มันสุดแน่คือดึงขึ้นคือเก่าละบัด
กูลืมไป
ลืมหยังล่ะ
กูบ่มีเงิน
เอาห่าเอ้อ
ข่อยสิไปตลาดในเมืองกันเด้อ เจ้าอยู่เฮือนนั่นให้ได้เวียกได้งาน กวาดเฮือนกวาดซ่าน ละซักผ้าซักแพร ละล้างถ้วยล้างชามนำเด้อ แล้วก็ล้างถ้วยแล้วแล้วแล้วก็ให้เจ้ามาอั่นหดผักหดมี
เออ
เอา เว้ากับเมียคือเว้าบ่ม่วนแท้เดี๋ยวนี้เว้าม่วนๆได้แหม
ครับครับสิเฮ็ดดอก
ก็จั่งซั้นได้แหมเว้ย
เจ้าก็คือกันละยายคอง
เป็นหยัง
เออจะมาสั่งให้ข่อยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
เพิ่น
ข่อยสิตัดสินใจเอง
ตัดสินใจหยัง
ว่าข่อยสิล้างถ้วยก่อนหรือข่อยสิซักผ้าก่อน
นั่นแล้ว
เพราะอีหยังปานเฮาบ่จักหน้าที่สั่งอันนั้นสั่งอันนี้ สิไปไสก็บ่ฟ้าวไป อย่ามาเสียงดังใส่กูเด้
เป็นหยัง
ข่อยตกใจ
เฮ้ยว่ามันสิเก่งกะดอกกะเดี้ยเสียงหาสิแตกอีหยังมีหน้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดไปยึกยักยึกยักอยู่เฮ้ย